สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะ วันนี้หนิงก็ไอ้นี่นะคะ อันนี้ก็บ้านหนิงนะคะ ดูจ้า หิมะกำลังจะร่วงนะคะ นี่หิมะกำลังจะร่วงจากหลังคาจ้า นี่ ตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาไปปิ้งย่างนะคะ นู่นที่ห้องย่างบาร์บีคิวนะคะ นู่นที่เห็นอยู่นะคะ นี่จ้า บรรยากาศที่สวนบ้านหนิงเองนะคะ นี่ เดี๋ยวหนิงพาไปชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศข้างนอกนะคะ นี่จ้า ไปจ้า
นี่จ้าพี่น้อง หลังจากที่ตอนเช้าพวกหนิงก็เกดหิมะกันเนาะจ้ะเนาะ ตอนเย็นก็มีรถเข้ามาเกดหิมะนะคะ นี่จ้า วันนี้เขาก็เกดหิมะกันสองรอบนะคะ คือหิมะตกหนักจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เกดกัน เพิ่นเข้ามาเกดให้แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนเช้าเพิ่นเข้ามาเกดให้แล้วรอบหนึ่งจ้ะ แล้วบัดนี้รอบนี้เป็นรอบยามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง นี่จ้า หนิงก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาออกไปข้างนอกนะคะ ก็คือจะไปขับรถเล่นนะคะ ก็คือ เดี๋ยวจะพาไปขับรถเล่นดูบ้านดูเมืองเขานะคะ ไปดูบรรยากาศรอบนอกบ้างนะคะ นี่จ้า หนิงก็พาดูรถเกดหิมะก่อนนะคะ เดี๋ยวหนิงก็จะพาไปดูบ้านเมืองหนิงนะคะ ว่าหิมะจะเยอะแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ในเมืองนะคะ สามีก็จะพาไปเปิดหูเปิดตาไปหาดูที่อื่นบ้างนะคะ ก็จะไปดูกันจ้ะว่าซอยอื่นๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ในเมืองจ้ะ นี่จ้า พวกหนิงก็ออกมานะคะ ก็หิมะก็เยอะนะคะ นี่จ้ะ ก็อันนี้นะคะ ก็มาขับรถเล่นในซอยในหมู่บ้านในอะไรอย่างนี้นะคะ แถบนี้ก็จะเป็นแถบหมู่บ้าน รอบๆหมู่บ้านหนิงนะคะ นี่จ้ะ ก็สังเกตดูกระจกรถนะคะ ก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ มันก็จะสะท้อนไฟนะคะ นี่จ้า ก็คือเราก็ไอ้นี่นะคะ ก็อยู่บ้านเฉยๆนะคะ ก็ขับรถออกมาดู ขับรถออกมาดูแบบว่าข้างนอกบ้างนะคะ นี่จ้า ออกมาดูเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ มาดูสภาพบ้านเมืองหนาวนะคะ บ้านเมืองที่หนิงอยู่เองนะคะ นี่จ้า ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่จ้า พวกหนิงก็ อันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ ท้องฟ้าก็กำลังสวยนะคะ คือช่วงหน้าหนาวนี่ก็คือจะ ไอ้นี่นะคะ ก็ท้องฟ้าก็คือจะเป็นออกสีส้มๆนะคะ เพราะว่าเขามีหิมะตกมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่จ้ารถเกรดหิมะก็วิ่งกันให้วุ่นวายเลยนะคะ นี่จ้า พวกหนิงก็มาตรงไอ้นี่นะคะ ตรงท่าเรือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์เมืองหนิงนะคะ ก็เขาจะเปิดไฟเวลากลางคืนนี่ก็คือจะสวยมากนะคะ นี่จ้า ก็คือเขาเปิดไฟนะคะ พวกหนิงก็มาขับรถเล่นเฉยๆนะคะ ก็คือจะไม่ลงแวะที่ไหนนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวด้วยนะคะ เราแค่มาขับรถเล่นเฉยๆ มาขับรถชมวิวชมบรรยากาศเฉยๆนะคะ ก็คือเราก็จะไม่ลงจากรถนะคะ ก็คือจะได้ชมวิวจากรถนะคะ นี่จ้า ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นเรือนะคะ เรือเขาก็ ทะเลก็เป็นน้ำแข็งหมดนะคะ เรือก็จอดในทะเลน้ำแข็งนะคะ นี่จ้า ทะเลเป็นน้ำแข็งหมดเลย นี่นะคะก็คือมาขับรถเล่นจริงๆนะคะ ก็คือไม่ลงจากรถนะคะ สวยนะคะ พิพิธภัณฑ์ตรงนี้ ก็คือจะสวยจ้ะ นี่จ้า มาขับรถชมวิวชมเมืองกันนะคะ นี่จ้า เมืองที่หนิงอยู่ก็จะเป็นเมืองเกาะนะคะ เมืองเกาะ ซึ่งเวลาหิมะตก เวลาหน้าหนาวหิมะตกนี่คือลมจะแรงมากเลยนะคะ ถ้าหิมะตกก็จะเป็นพายุหิมะมาเลยนะคะ ก็คือจะลมแรงแล้วก็ถ้าหิมะตกก็ตกแรงนะคะ ตกเยอะนะคะ นี่จ้า เราก็ไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็เกตหิมะมากองไว้เป็นกองเป็นกองเป็นภูเขาเลยนะคะ นี่จ้า ก็สังเกตดูรถนะคะ รถบางคันเขาไม่ได้กวาดหิมะออกนะคะ ก็จะท่วมนะคะ นี่จ้า ก็คือจะท่วมนะคะ ถ้าคันไหนเขาไม่ได้ใช้นะคะ ก็คือเขาไม่ได้ปัดหิมะออกนะคะ นี่นี่นี่ดูรถคันนี้นะคะ ก็คือท่วมนะคะ นี่จ้า นี่ก็คือจะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ รถที่จอดตามถนนนะคะ <laughs> ก็จะ นี่จ้าพี่น้อง มิดซีหลีเลยนะคะ นี่จ้ารถแต่ละคันนะคะ ก็คือน่าสงสารนะคะ นี่นะคะ พวกนิ้งก็มาหาขับรถเล่นนะคะ รถแต่ละคันนะคะ ก็จะมอมแมมนะคะ หิมะเยอะนะคะ นี่จ้า หิมะแต่ละซอยนะคะ คือหิมะตกนี่ทุกซอยก็จะชุลมุนวุ่นวายเหมือนซอยบ้านหนิงนะคะ ถ้าเป็นซอยที่ไม่ใช่ถนนเส้นแบบว่าหลักๆหน่อยเขาก็จะไปเกตหิมะให้ช้านะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ไปเกตให้นะคะ แต่ว่าเขาไปช้านะคะ เพราะว่างานเขาเยอะนะคะ เราก็ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้ะก็หิมะก็จะเยอะนะคะ นี่พวกนิ้งก็ขับรถเข้ามานะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ นี่จ้าก็อันนี้นะคะ มาดูสภาพบ้านเมืองนะคะ หิมะก็จะกองเป็นภูเขาภูเขานะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ เขาก็จะเกตหิมะแบบว่าให้รถได้จอดได้นะคะ เขาก็จะเกตหิมะมากองกองไว้แบบนี้นะคะ ค่ะ นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นตามถนนนะคะ นี่นะคะ ถนนก็จะเป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นในเมืองนะคะ ก็คือ หิมะก็เยอะนะคะ หิมะก็เยอะ นี่นะคะ หิมะก็เยอะกองเป็นภูเขาเลยนะคะ นี่ ก็คือถ้าตักหิมะเองก็ไม่รู้จะตักไปไว้ตรงไหนนะคะ ก็คือกองเป็นภูเขาเลย นี่จ้า หิมะก็เยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ถนนในเมืองนะคะ สังเกตดูข้างทางนะคะ หิมะก็สูงนะคะ นี่จ้า หิมะ หิมะ หิมะนะคะ สูงท่วมหัวนะคะ ขอบอก นี่นะคะ ก็อันนี้นะคะ พวกหนิงก็จะกลับบ้านกันนะคะ คลิปนี้ก็คือพามาขับรถเล่นนะคะ พามาขับรถเล่น บรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็มาขับรถเล่นกันนะคะ มาถึงบ้านนะคะ นี่จ้าสวนบ้านหนิงนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาไปย่าง ไปปิ้งย่างกินนะคะ ก็คือ จะปิ้งย่างกินแบบว่าของอาหารกินเล่นนะคะ ก็คือพวกหนิงก็กินข้าวกินอะไรมาแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวหนิงจะพาไปดูว่าหนิงจะปิ้งอะไรกินนะคะ ก็คือ พวกหนิงก็จะกินแบบว่าไม่เยอะนะคะ นี่จ้ะคือพวกหนิงจะปิ้งลูกชิ้น ปิ้งเนื้อกินเล่นนะคะ นี่จ้านี่แหละจ้าที่ว่าหนิงทำไมหนิงต้องเกตหิมะเข้าไปในห้องย่างบาร์บีคิวนะคะ เพราะว่าพวกหนิงใช้ห้องย่างบาร์บีคิวนะคะ นี่จ้าพวกหนิงก็จะใช้ประโยชน์นะคะ ก็คือประโยชน์อันนี้นะคะ ห้องย่างบาร์บีคิวนะคะ ซึ่งห้องย่างบาร์บีคิวอันนี้เขาก็จะทำไว้สำหรับหน้าหนาวนะคะสำหรับหน้าหนาวแล้วเรามาใช้นะคะ แต่ก่อนตรงนี้หลังคาตรงนี้มันหักนะคะ ตรงปิ้งย่างบาร์บีคิวหน้าร้อนนะคะ ก็คือหลังคาหักไปแล้วหนึ่งนะคะ นี่จ้าดูโคมไฟก็สวยนะคะ นี่จ้าคือพวกหนิงก็จะใช้นะคะ ใช้ห้องย่างบาร์บีคิวแล้วก็บางวันเราก็มาต้มบ่อน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ลงบ่อน้ำอุ่นนะคะ ซึ่งสวนของหนิงนี่ก็คือจะใช้ทั้งหน้าร้อนแล้วก็หน้าหนาวนะคะ นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำอุ่นนะคะ ถ้าวันไหนแบบว่าขยันหน่อยอยากลงอย่างนี้นะคะ ก็ต้มน้ำแล้วก็ลงบ่อน้ำอุ่นกันนะคะ นี่จ้านี่ก็จะเป็นบริเวณสวนนะคะ นี่นะคะก็จะดูรายการทีวีไปด้วยนะคะ แล้วก็จะปิ้งย่างแล้วก็จะมีโซฟาให้นั่งเล่นนะคะ คือถามว่าข้างนอกหนาวไหมข้างนอกหนาวนะคะ แต่ว่าข้างในนี้เรามีฮีตเตอร์อุ่นนะคะ นี่จ้าเราก็จะมีที่นั่งนะคะ มีผ้าห่มมีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีฮีตเตอร์อุ่นนะคะ คือฮีตเตอร์สองตัวนี้นะคะ ขอบอกว่าอุ่นมากเลยนะคะ คืออยู่ได้เลยนะคะ ข้างนอกอากาศหนาวติดลบแค่ไหนก็อยู่ข้างในนี้ได้สบายๆเลยนะคะ นี่จ้าวันนี้พวกหนิงก็กลับมาจากไปเที่ยวเล่นกันนะคะ ไปหาชมวิวนะคะ นี่จ้าหนิงก็ถ่ายให้ดูนะคะ บรรยากาศห้องกลมๆนี้นะคะ ห้องย่างบาร์บีคิวกลมๆนี้นะคะ นี่เดี๋ยวจะพาออกไปดูข้างนอกอีกรอบนึงนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ นั่นก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ นี่จ้ะ ก็จะเป็นบ้านนะคะ ลมนะคะ ลมแรงนะคะ เมือง Ning เนี่ยก็คือจะลมแรงนะคะ ถ้าหิมะตกก็ตกหนักนะคะ ค่อนข้างที่จะหนาวเพราะว่าลมแรงนะคะ นี่จ้า เดี๋ยว Ning จะทำปิ้งย่างนะคะ วันนี้เราก็จะนั่งเล่นกันตรงนี้นะคะ ข้างล่างก็จะมีไฟกระพริบด้วยนะคะ ข้างล่างโต๊ะ <laughs> สามีก็ติดไฟกระพริบด้วยจ้า นี่จ้า Ning ก็ย่างเนื้อนะคะ ก็จะเป็นย่างเนื้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันนะคะ มันไอเข้าตู้อบนะคะ นี่จ้า ก็จะกินไม่เยอะนะคะ นี่จ้า ก็มีท่อดูดท่ออะไรนะคะ นี่จานก็จะอุ่นนะคะ อุ่นกับท่อดูดนะคะ นี่จ้า Ning ก็กินเนื้อกับลูกชิ้นปิ้งนะคะ นี่จ้า เราก็จะกินไม่เยอะนะคะ นี่จ้า นี่นะคะ เนื้อปิ้งกับลูกชิ้นย่างนะคะ แล้วก็มันนะคะ นี่นะคะก็คือรอบดึกนะคะ คือพวก Ning นั่งดื่มกินกันอยู่ตรงนี้นะคะ คือรอบดึกมาก็หิวอีกนะคะ นี่จ้า Ning ก็ย่างไก่ย่างจ้าพี่น้อง นี่จ้าย่างไก่นะคะ แล้ว Ning ก็ไปตำส้มตำนะคะ นี่ Ning ก็จะกินไก่ย่างแล้วก็กับส้มตำนะคะ นี่จ้า เจอกันคลิปใหม่นะคะ นี่หิมะก็ยังคงตกนะคะ Ning ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมมาติดตามกันนะคะ เจอกันคลิปใหม่จ้า Thank you for watching.